ให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาเลย เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับปัญหาของพริกใบหงิกใบงอนะ อย่าปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้มันจะลาม สังเกตเห็นไหม ใบหงิกใบงอแบบนี้นะครับเห็นไหม มาดูซิอาการเขาเป็นเพราะอะไร น่าจะเกิดจาก เพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟเห็นไหม สังเกตดูอาการแดงๆเห็นไหม นั่นแหละเพลี้ยไฟ แต่เรามองด้วยตาไม่เห็นนะ ถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็จะแดงเห็นชัดนี้เลยนะครับ มาวันนี้มีวิธีการในการป้องกันกำจัดนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะ อย่าปล่อยไว้มันจะลามนะครับ ไปไปดูกันให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาเลย ยาพารานะครับ พริกใบหงิกใบงอเกิดจากเพลี้ยต่างๆใช่ไหม ใช้ตัวยาพารานะครับตัวยาพารามันจะมีตัวยาที่ ที่มันไม่ถูกกับพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยอ่อนพวกนี้นะครับ ฉีด วันสองวันก็หายนะหายขาดเลยนะ เนี่ยยาพารา นะครับเราจะใช้แค่เม็ดเดียวนะวิธีการใช้นะครับใช้ยาพารา หนึ่งเม็ดแบบนี้ ไม่ต้องตำให้เสียเวลานะครับผมพยายามบอกตลอดไม่ต้องตำนะครับให้เพื่อนทำแบบนี้นะ นำน้ำใส่นิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ตัวยาพาราลงไปเลย แบบนี้เพื่อนๆคอยดูนะ เขาจะละลายเร็วมากนะครับ ดู ไม่ต้องตำนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ระหว่างที่รอนะครับ ให้เพื่อนไปเตรียมน้ำมา กับสเปรย์ฟอกกี้นะครับ แบบนี้ เตรียมน้ำมาเราจะใช้น้ำเนี่ยอัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งลิตรนะ แบบนี้ โอ้ยมีมีตะ น้ำขุ่นซะด้วย ผมทำการล้างแป๊บนึง เราใช้วิธีการกรองเอาดีกว่าเนาะ มันจะได้สะอาดนะครับมันจะได้ไม่ติดสเปรย์ของเรา เดี๋ยวผมจะกรองน้ำไปแป๊บนึงก่อน ระหว่างนี้เพื่อนจะเห็นยาพาราลายแล้วนะ อืม เตรียมน้ำไว้นิดหน่อยนะครับต่อไป เติมน้ำใส่เข้าไป ดู ตัวยาพาราลายหมดแล้วแป๊บเดียวเองเห็นไหม ดู ยาพาราหนึ่งเม็ดใช้กับน้ำสิบลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้กับน้ำหนึ่งลิตรเราจะต้องใช้ยาพาราเท่าไหร่ เราก็เติมน้ำเข้าไปไม่ได้ยากเลย เติมน้ำเข้าไปกะให้มันได้สักสิบช้อน ใช่ไหม เราก็ตักมาหนึ่งช้อน แบบนี้ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เติมน้ำใส่เข้าไปให้เต็ม หายแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ใบหงิกใบงอนี่ง่ายมากแก้ปัญหา ช่วงเวลาในการฉีดควรฉีดในช่วงไหน ควรจะฉีดในช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ความ ระยะเวลาในการฉีดควรฉีดกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับฉีดครั้งหนึ่ง เวลาฉีดก็พยายามช้อนใต้ใบด้วยนะไปเรามาฉีดพ่นกันพริกมีอาการใบหงิกใบงอแบบนี้ทำการฉีดไปเลย ฉีดช้อนใต้ใบอย่างนี้ เพราะว่าพวกแมลงมันจะอยู่ข้างล่างเนาะ ฉีดครั้งสองครั้งนะครับอาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะ สำหรับโอ้โหวันนี้ลมแรงมากเลย สำหรับต้นที่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ทำการฉีดไปรอบหนึ่งแล้วก็อย่างที่เห็นเลยเห็นไหม อาการใบหงิกใบงอจะไม่มีเลย อันนี้ฉีดเป็นครั้งเดียวเองนะเนี่ย เดี๋ยวมาซ้ำดอกสอง ลมแรงจังเลย เดี๋ยวผมจะทำการฉีดซ้ำเป็นดอกสองนะ นี่ เพียงเท่านี้นะครับมันมันจัดการมันไม่ได้ยากเนาะมันง่ายๆเองนะครับ ไปทำแบบว่าทำในสวนของเพื่อนแล้วกันส่วนต้นนี้นะครับ ผมกับเทศกาลสงกรานต์มา แล้วในกระถางนี่มันไม่ได้รดน้ำมันก็เลยแห้งนะครับแห้งแล้วมันก็เลยน็อกไปเลยทีนี้ กู้คืนไม่ได้เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะเราปลูกใหม่ก็ได้ อ่ะวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักในการเกษตรนะครับ ชอบในการปลูกผักกินเองชอบในการทำยา กำจัดแมลงไว้ใช้เองนะครับไม่อยากจะเสียเงินซื้อเนาะ ก็กดติดตามผมไว้นะ ผมมีวิธีการดีๆนะครับมา บอกเพื่อนๆในทุกๆเย็นนะครับ รวมถึงวิธีการปลูกพืชปลูกผักต่างๆเนาะ วิธีการง่ายๆนะครับ เป็นวิธีการบ้านๆเนาะปลูก ปลูกปลูกจริงทำจริงเนาะ ไม่มี ไม่มีการซื้อเมล็ดพันธุ์มาเด็ดขาดนะครับเมล็ดพันธุ์เราก็เพาะเอง เนาะอันนั้นก็เพาะเต็มเลยแต่ไม่มีเวลาปลูก <laughs> เป็นไงล่ะ อ่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรของพวกเรานะครับ จะได้มาดูวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการปลูกมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชี โหระพาใบแมงลักข่าตะไคร้โอ้ เยอะแยะ นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ